ครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับที่หมายตามเคยครับผมวันนี้เราทำต้มโคล้งปลากระทิงกินครับผมเรามาดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างครับ ปลากระทิงย่างครับผม พริกแห้งครับ เห็ดครับผม มะขามเปียกครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือหอมข่ากระเทียมครับผม มะเขือเทศครับผมใบมะกรูดครับ พริกหอมครับ แล้วก็ใบกะเพราครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันได้นะครับ เรานำข่าตะไคร้ไปคั่วก่อนครับผม คั่วให้หอมเลยครับ พอรู้สึกว่ามันเหลืองเรียบร้อยแล้วครับผมตักขึ้นได้เลยครับ พริกครับผม เราทำการใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราคั่วไว้ครับผม มะขามเปียกครับผม ใส่เห็ดลงไปครับ ปลากระทิงลงไปครับ เขือเทศลงไปครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับผม ปลาสองช้อนโต๊ะครับ ใส่ผงนัวปลายช้อนชาครับผม ทำการชิมครับผม อืมรสชาติอร่อยมากเลยครับผม ใส่พริกหอมครับ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราครับผมแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ ทำการปิดแก๊สเลยครับผมพร้อมเสิร์ฟครับ ไงบ้างครับน่ารับประทานไหมครับผม ต้มโคล้งปลากระทิงครับผมน่ารับทานไหมครับ เป็นไงครับรสชาติจัดจ้านแน่นอนครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องตั้มบ้านๆด้วยครับเผื่อจะมีคลิปใหม่ๆให้ท่านรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ